สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ยื่นคำขาดมิกซ์ เฉลิมศรีคืนหลังนาราให้เป็นของขวัญ หลังจากปาร์ตี้วันเกิดสุดพิเศษของยูทูบเบอร์และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอย่างมิกซ์ เฉลิมศรีซึ่งน้องสาวคนสนิทอย่างนาราเครปกระเทยก็ได้มีการโพสต์ข้อความอวยพรพี่สาวว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะพี่สาวสุดที่รักน้องสาวคนนี้ขอบคุณแม่ทุกอย่างที่ทำให้หนูโตได้ขนาดนี้ขอบคุณที่ไม่เคยทิ้งหนูขอบคุณกับการแก้ปัญหาในการเป็นผู้ใหญ่ลูกสาวคนนี้ขอโทษกับสิ่งที่หนูผิดพลาดและสัญญาจะไม่ทำมันอีกขอให้พี่มีความสุขมากๆนะคะขอให้พี่มีงานเยอะขอบคุณทุกอย่างที่แม่เอ็นดูหนูพรุ่งนี้ลูกไม่ได้ไปแต่ขอส่งใจไปแทนนะคะรักพี่สาวที่สุดล่าสุดมิกซ์ เฉลิมศรีก็ได้ออกมาโพสต์คลิปแกะของขวัญพร้อมกับพูดถึงนาราว่าน้องนาราเครปกระเทยให้เงินมาบอกช่วยค่าจัดงานน้องให้มาจำนวนหนึ่งพูดไปเลยว่าล้านหนึ่งกูตกใจมากเพราะว่าเราไม่ได้นับน้องอะวางไว้มันเป็นปึกๆวางไว้เราก็เลยแบบมันเยอะไปเปล่าวะน้องก็อยากให้เราก็ขอบคุณแต่ด้วยความที่มันเยอะไปเราก็เลยคืนน้องไปแล้วเก็บไว้แสนหนึ่งไม่ต้องเวอร์ขนาดนั้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก e News ยี่สิบสี่ ที วี ขอบคุณครับ